สวัสดีครับ คลิปท่าเรือบางศรีเมืองท่าน้ำนนท์ตลาดนนทบุรีนะครับ คลิปนี้ คือหลังจากที่ข้ามมาจากท่าน้ำนนท์นะครับ ก็มาขึ้นฝั่งท่าเรือบางศรีเมืองนะครับ ก็ชมบรรยากาศตอนขามาไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นช่วงขากลับนะครับ ดูบรรยากาศ วิวทิวทัศน์ กลางลำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นฝั่ง นนท่าน้ำนนท์นะครับ แล้วก็ต่อด้วย สะพานพระรามห้านะครับ ก็ คงที่เดิมนะครับก็คือข้างหลังนะครับ แอดเองเนี่ยจะต้องไปอยู่ข้างหลังเพื่อที่จะ ได้ภาพหรือว่าคลิปสวยๆนะครับ มาฝาก เอฟ ซี นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ท้ายเรือเป็นที่เรียบร้อยก็ ดูกล้อง ส่องกล้องนะครับ ก็มือถือนั่นแหละครับ กล้องก็ถ่ายมาฝั่งแม่น้ำ ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ครับ อันนี้ กำลังจะออกจากท่าเรือบางศรีเมืองนะครับ แต่ก็ ยัง แพลนกล้องอยู่บริเวณฝั่งนี้อยู่นะครับ ก็คือฝั่งบางศรีเมือง ฝั่งบางศรีเมืองตรงข้ามกันกับฝั่งท่าน้ำนนท์นะครับ อันนี้ก็ หันกล้องมาทาง สะพานเจษฎาบดินทร์นะครับ ก็จะ เห็น ตรงนั้นจะมีวัดเฉลิมพระเกียรติด้วย อันนี้ออกจากท่าบางศรีเมืองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้อยู่กลางลำแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็จะดูบรรยากาศนะครับ คนนั่งก็ ก็พอดีนะครับ ไม่ไม่แน่นเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นช่วงสายละนะครับ อันนี้ก็ เห็นฝั่งวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วก็ เห็นว่า มีแพลนว่าจะไปอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ก็เคยไปมาปีสองปีแล้วล่ะฮะ แต่ก่อนโควิดโน้นนะครับ ครับ รับชมกันต่อนะครับสำหรับบรรยากาศบนแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ก็มาถึงฝั่งท่าน้ำนนท์แล้วก็ขึ้นจากเรือมาแล้วนะครับ ตรงนี้ ข้ามฝั่งมาด้วยความปลอดภัยนะครับ ก็จะ พาเดินต่ออีกนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ อันนี้ก็เดินจากท่าเรือท่าน้ำนนท์ก็จะมา ดูตามสภาพนี้ก็คือจะมุ่งหน้าไป เข้าตลาดนะครับ ปกติโดย ปกติแล้วนะฮะเส้นตรงที่ท่านผู้ชมได้ดูตรงนี้นะคนจะเยอะมากเลยนะครับหนาแน่นมาก แล้วก็จะมีร้านค้าบางร้านนะครับ อันนี้จะมีการต่อคิวกันด้วยนะครับ เพราะว่าคนเขาขายดีกันมากเลยนะครับ ช่วงนี้นี่ครับฝั่งท่าน้ำนนท์ก็จะ มีแลนด์มาร์กก็คือนี่แหละหอนาฬิกาแล้วก็ศาลาละศาลากลางหลังเก่านะครับ อันนี้ก็ เป็นสัญลักษณ์นะครับเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังนี่นะครับเนี่ยแถวริมฟุตบาทหรือว่าก็จะข้างในก็จะเป็นร้านค้าซึ่งมีคนเข้าไปต่อคิวซื้ออาหารซื้อของกินกันเยอะมากนะขนมปังร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีชื่อเนี่ยก็จะแน่นตลอดนะครับส่วนป้ายเขียวๆไวนิลนะครับไอ้ตรงนั้นก็คือตลาด นนทบุรีนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเสื้อผ้าและขายของแห้งนะครับ คือไม่ได้เข้าไปในส่วนของตลาดสดขายพวกปลักพวกผักปลาเนื้อสดอะไรนี่เขาก็มีขายกันหมดนะครับอันนี้ชมบรรยากาศของฝั่งด้านนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารตามสั่งแล้วก็พวกก๋วยเตี๋ยวพวกอาหารกินครับขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับ